ข้างบนมีอะไรต่อไปเห็นอะไรโอ้ย
ก็เห็นวัดฝั่งนู้นนะครับ
เห็นวัดเหรอ
ใช่ครับ
เป็นหน้าผาลึก
เป็นลึกครับ
โอ้แจ๋วแจ๋ว เราลงไม่เอาแล้ว รอ
ขึ้นได้มัน ช่วงนี้มันแห้งมันขึ้นได้มันขึ้นง่าย
น่าจะเหนื่อยไหวนะ
แต่ถ้ามาช่วงเปียกๆก็ขึ้นไม่ได้มันจะลื่น
อายุมากแล้วไม่ เดี๋ยวล้มไปเอามาพึ่งกิน
ก็สุดแค่นี้แหละครับ
เออขึ้นไป
ใช่แค่นี้แหละครับ
ความสวยอยู่ข้างบนนั่นแหละ
มันก็มีให้เกาะขึ้นได้ครับตรงเนี้ย มันจะมีลื่นมีที่ว่าขึ้นยากแค่ตรงเนี้ยหน่อยเดียวแต่มันจะมี ให้เป็นหินเกาะขึ้นไปได้อยู่
มีบุญแล้วเนาะ ขึ้นไปก็สวยอ่ะ ลงไปเอาละเดี๋ยวล้ม
<laughs> ขึ้นไปมันจะมองเห็นวิวฝั่งนู้นเลย นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะหรือ นี่สวยงาม ตามท้องเรื่องครับผม งดงามมาก งดงามมาก
โอ้ ถ่ายฟิล์ม
จมให้สวยต้องขึ้นไปข้างบนหน่อย ขึ้นได้ครับเนี่ยขึ้นไปนู่นเลยถ้ำทะลุข้างบนน่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่อะ
ถ่ายหนังเรื่องอะไร
เขาเคยถ่ายหนังเรื่องอะไร
ไหน
เฮ้ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
สุดป่ะ สุดป่ะฟิล์ม จะสุดไหม
นู่นน่ะสุดก็ขึ้นหน่วยยอดเลย
เฮ้ยยังมีคนก็นั่งอยู่ข้างบนนะ ขึ้นได้ครับขึ้นได้ ผมเพิ่งจะลงมาเมื่อกี้ ใช่นะครับคือมันจะมีทางขึ้นไปครับ มีอีกทางหนึ่งจุด บรรยากาศพี่น้องเราจะพารับชมกันไปครับผม โอ้เหมือนมีทางขึ้นเราจะลองดู แต่ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะ แต่ทางนี้ไม่น่าขึ้นนะน่าจะอันตราย บรรยากาศดูแต่ก็เหมือนขึ้นได้นะ มันมีรอยคนขึ้นอยู่ลองไปดูครับ ดูบรรยากาศมันจะลิงขึ้น นี่ทางครับผม พามาชม ความงดงามของถ้ำทะลุที่เขาชะอางโอน ไปครับ นี่เราจุดด้านล่าง ก็จะมี องค์หลวงพ่อทันใจ ให้กราบไหว้ หรือจะกราบขอพรกับองค์หลวงพ่อทันใจกันได้นะ นี่ฮะ องค์หลวงพ่อทันใจครับผม ดูวิวด้านล่างสวยงามครับขึ้นไปด้านบนยิ่งสวยครับ ที่ ตลาด เขาชะอางโอนนะ ลองมาชมกันได้ครับเป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนก็ว่าได้ครับกับการท่องเที่ยว ของถ้ำเขาทะลุเขาชะอางโอน ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมิตรภาพทั่วไทย กดติดตามไว้ ว่าจะได้พาไปเที่ยวชม ที่ไหนกันต่อพาไปเที่ยวที่ไหน นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ ขอสวัสดีกับคลิปนี้ครับ